ครับผมคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการทำไปธรรมมาอาจารย์วาสนาครับผมขอต่ออีกนิดได้ไหมครับเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ตนในตัวว่าคุณผู้ชมเริ่มเข้าใจแล้วแหละว่าเราทำอะไรได้บ้างแต่อยากจะรู้ว่าเราจะเริ่มได้ยังไง ที่เราจะทำให้เรารู้ตนในตัวจริงๆ
ค่ะภาควิญญาณที่เป็นเรื่องของศักยภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราต้องหมั่นเติมสิ่งที่เป็นความรู้เข้าไปแล้วเราก็ต้องขุดโพรงความรู้ที่เป็นทุนเก่าขึ้นมาแล้วมันก็จะสะสมตัวเป็นศักยภาพขึ้นมา
ครับ ครับ
อันนี้เป็น วิญญาณในภาคสามัญวิสัย
ครับ
ส่วนตนในตัวเป็นวิญญาณในภาคเหนือสามัญวิสัยเนี่ยก็หมายความว่าสิ่งที่เราจะต้องเติมเข้าไปก็คือเรื่องของอาหารวิญญาณ
ครับ
นะคะก็คือความรู้ความเข้าใจที่ครูบาอาจารย์เนี่ย จะสอนเราในเรื่องความเป็นจริงแห่งชีวิต
ครับ
นะคะว่าเราเนี่ยเกิดมาอย่างไรเกิดมาภายใต้อำนาจของวิบากกรรมเกิดมาแต่กรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาจุติปฏิสนธิในปัจจุบันชาติเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องที่สั้นๆนะคะมันมีความลึกลับซับซ้อนแต่ความลึกลับซับซ้อนอันนี้เนี่ยอย่าชวนตัวเองงมงาย
อื ม ครับ อ๋อ
นะคะเพราะว่าถ้าอยู่ๆเรามาพูดกันแบบชวนเชื่อแล้วพากันงมงาย
ครับ
ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา
จะไม่มีเหตุผลด้วย
ก็ไม่มีเหตุผลแล้วก็เมื่อไม่เจอความจริงก็ไม่เจอตนในตัว
ครับ ครับ อื
ตนในตัวต้องการให้เราเนี่ยพบความจริงแห่งชีวิต
ม ครับ
ฉะนั้นการที่เราจะได้พบกับกัลยาณมิตรพบกับบัณฑิตทางวิญญาณครุทางวิญญาณที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่เป็นครูบาอาจารย์ ที่ท่านผ่าน
อืม
สิ่งที่มันเป็นประสบการณ์แล้วก็เก็บไว้เป็นองค์ความรู้ต่างๆที่เราจะต้องได้รับมาจากครูบาอาจารย์เหล่านี้แล้วนำมา คิดแบบแยบยลแยบคายที่เขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการเนี่ย
ครับ
เพื่อที่เราจะได้เกิดเป็นความสว่างในระดับเหนือสามัญวิสัยหรือว่าความเป็นทิพย์เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยแล้วจะได้เขาเรียกว่าได้พบ ตนในตัวที่แท้จริง
ครับ ครับ
การพบตนในตัวที่แท้จริงก็คือคนที่ได้เจอศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง นะคะเบื้องต้นได้ใช้ศักยภาพเนี่ยเป็นฐานให้ศักดิ์สิทธิ์ หลังจากนั้นเมื่อพบศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จะเป็นบัลลังก์ให้ศักยภาพ
อืม ครับ
คนที่ค้นพบตนในตัวไม่ต้องกลัวจะผิดมนุษย์มนาไม่ต้องกลัวจะมีอะไรแปลกชอบกล เพราะศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะไม่ได้ออกมาแสดงแต่ศักดิ์สิทธิ์จะโอบอุ้มและสนับสนุนอยู่เบื้องหลังศักยภาพ
อืมๆ ครับ
นั้นคนที่จะแสดงออกซึ่งภาคตนในตัวจึงต้องมีศักยภาพ เป็นประตูทางออกให้ศักดิ์สิทธิ์ไม่อย่างนั้นเราจะแปลกชอบกลนะคะศึกษาเรื่องในภายในแล้วเนี่ยอย่าผิดมนุษย์อย่าแปลก
อืม
อย่าผิดปกติ เพราะคนเขาไม่ได้ให้ความเชื่อถือ
ครับ
แต่คนที่ไม่เชื่อถือในเรื่องนี้ ก็ผิดนะคะ เพราะว่ามันมีอยู่จริง
อืม
งั้นสองประสานคือต้องรู้ว่าเราจะเบิกอย่างไรใช้อย่างไร
ครับ ครับ
และทำความเข้าใจอย่างไรค่ะ ความเชื่อนี้เนี่ยต้องผ่านการปฏิบัติ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วเราจะมาทราบกันนะครับในตอนต่อๆไปว่าแล้วเราจะปฏิบัติได้ยังไงอะ
ค่ะ
ซึ่งเราเป็นปุถุชนธรรมดาเนี่ย
ค่ะ
เริ่มกันยังไงสร้างกันยังไงดูรายการทำไปธรรมมาครับคุณรู้แน่นอนครับแล้ววันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์วาสนาศรีโสภา
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีครับบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนแล้วก็ก่อนจากกันนะครับวันนี้นะครับไปพบกับสกู๊ปดีๆจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏ ราชวิทยาลัยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็วันนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขสุขภาพทั้งกายและใจแข็งแรงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ที่ตั้งแห่งใหม่ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ณ บ้านเลขที่ 248 หมู่ที่ 1 ถนนศาลายานครชัยศรี ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ในเนื้อที่ 180 ไร่ ได้เปิดสอนตามหลักสูตรสาขาวิชาต่างๆ ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก และบัณฑิตวิทยาลัย ใน 4 คณะได้แก่ 1. คณะศาสนาและปรัชญา 2. คณะมนุษยศาสตร์ 3. คณะสังคมศาสตร์ 4. คณะศึกษาศาสตร์ เปิดการเรียนการสอนในภูมิภาคอีก 7 วิทยาเขต และ 3 วิทยาลัย ปรัชญามหาวิทยาลัย ความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพระพุทธศาสนา ช่วงแสงธรรมส่องโลก โดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย
ดับทุกข์กันเถอะ ดับที่ไหน ดับที่ใจ ดับที่ไหน ก็คือกายกับใจของเรานั้น ประสานสามัคคีอยู่อย่างปัจจุบัน นั่นคือไม่เอาอดีตมาเป็นทุกข์ ไม่เอาอนาคตมาเป็นทุกข์ เอาปัจจุบันให้เป็นเหตุเป็นปัจจัย เราจะบริหารตนให้เกิดความตรงกันข้ามกับทุกข์ก็คือดับทุกข์ได้ ฉะนั้นกายกับใจเป็นสิ่งสำคัญ ขอให้เราเห็นความสำคัญของตัวเอง ว่าได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้เป็นชาวพุทธ และเป็นผู้รู้สมุฏฐานแห่งเหตุปัจจัยเหล่านี้ นั่นคือดับที่ต้นเหตุ ต้นเหตุเพราะเราคิดชั่วคิดร้าย ความคิดเหล่านั้นให้หมดไปจากอกุศล คือความโลภ คือความโกรธ คือความหลง ให้เราเป็นผู้ตรงกันข้าม คิดชอบคิดตรง คิดมีเหตุมีผล กอบด้วยปัญญา กอบด้วยสติ เป็นที่ตั้ง เราก็จะพบกับทางสว่าง ทางแห่งความดับทุกข์ และเราก็จะมีความสุข
สังขารนี้ไม่ใช่ของเรา เราไม่ใช่เจ้าของสังขารนี้ พระพุทธศาสนานี้เป็นของเรา เราเป็นเจ้าของพระพุทธศาสนานี้ เรารักสังขารพอประมาณ เรารักพระพุทธศาสนาสุดประมาณ